ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผม สามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ระดับแรกของเขตแดนมหาสมุทร เฟิงเหยียนส่งเสียงของเขาเพื่อบอกจางลั่วเฉินในขณะที่เขาขึ้นเรือแห่งความจริง อย่าใช้ยันเทียบเซียนและยาเม็ดเซียนที่สามารถเพิ่มพลังของท่านได้ มิฉะนั้นมันจะยากขึ้น สวบ เรือแห่งความจริงสิบลำแล่นไปพร้อมกัน สิ่งมีชีวิตทั้งสิบบนเรือล้วนเป็นเซียนระดับสูงสุด และราชาเซียนครึ่งก้าวซึ่งเป็นตัวแทนของโลกกว้างที่ดีที่สุดของพวกเขา อย่างไรก็ตาม เรือแห่งความจริงเริ่มสั่นอย่างรุนแรงในวินาทีที่พวกเขาออกเรือ มันยากที่จะควบคุม เรือแห่งความจริงที่จางลั่วเฉินกำลังแล่นอยู่นั้นสั่นเช่นกัน เขารู้สึกเหมือนกำลังล่องเรือบนเส้นด้ายเส้นเล็กๆ แทนที่จะอยู่บนมหาสมุทร และนอกจากนั้นยังมีคลื่นกระทบเรืออย่างต่อเนื่อง ตุ๋ม เซียนระดับสูงสุดตกลงไปในมหาสมุทร เขาอยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงไม่กี่ร้อยจ้าง ซึ่งหมายความว่าเขาล้มเหลวทันทีที่ออกเดินทาง ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆที่กำลังพยายามข้ามมหาสมุทรตระหนักดีว่าการข้ามมหาสมุทรแห่งความจริงนั้นยากกว่าที่คิด เฟิงเหยียนกล่าวว่า พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเผชิญหน้ากับความท้าทายประเภทใดในครั้งแรก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถหาทางออกได้ทันที ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่ออกเรือครั้งแรกและจะสามารถข้ามเขตแดนมหาสมุทรได้ แต่มันจะง่ายขึ้นเมื่อมาเป็นครั้งที่สอง หวังซูไม่ได้จากไป เขาถามว่า เจ้าคิดว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ทั้งหวังซูและเฟิงเหยียนไปถึงทางออกระดับที่หนึ่งของเขตแดนมหาสมุทรในครั้งแรกที่พวกเขาพยายาม แต่ก็ไม่มีใครผ่านมันไปได้ บนมหาสมุทร พลังสายเซียนพุ่งมาจากทวารทั้งหมดของจางลั่วเฉินครอบคลุมเรือแห่งความจริงและพยายามรักษาสมดุล สิ่งมีชีวิตอีกแปดคนที่เหลือกำลังดิ้นรนเพื่อรักษาสมดุลของเรือแห่งความจริงแล่นไปอย่างช้าๆทันใดนั้นลมพัดมาที่พวกเขา เมื่อพวกเขาอยู่ห่างจากฝั่งสิบลี้ ลมแรงมากจนสลายพลังของเซียนที่ปกคลุมเรือแห่งความจริงอยู่ ตุ้มตุ้ม สิ่งมีชีวิตสี่คนตกลงไปในมหาสมุทร ห่างออกไปเพียงสิบลี้แต่ผู้ฝึกฝนครึ่งหนึ่งได้ตกลงไปในมหาสมุทรแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่แม้แต่พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจจะสามารถแล่นเรือไปได้เพียงยี่สิบสองลี้เท่านั้นหลิงเฟยวี่มาถึงทางออกของเขตแดนมหาสมุทรระดับที่หนึ่ง อาจเป็นเพราะการฝึกฝนระดับราชาเซียนของนาง มีเรือแห่งความจริงเพียงห้าลำที่เหลืออยู่ในมหาสมุทร เรือแห่งความจริงที่จางลั่วเฉินกำลังแล่นอยู่นั้นเป็นลำที่เสถียรที่สุดและลำที่สองซึ่งอยู่ห่างจากจางลั่วเฉินหนึ่งลี้นั้นถูกบังคับโดยปรมาจารย์ซินซู่ ปรมาจารย์ซินซู่เป็นศิษย์ของบรรพบุรุษสำนักยานมรณะ และเขายังเป็นหนึ่งในห้าสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในกองวีรบุรุษ ปรมาจารย์ซินซู่ได้รับการสั่งสอนมาจากบรรพบุรุษสำนักยานมรณะและเขาได้ฝึกฝนเลือดและกระดูกเทพเจ้ามากมาย อ่านบันทึกของพระพุทธเจ้านับล้านเขามีการฝึกฝนอย่างมาก เขายังฝึกฝนในร่างเทพเมื่อเร็วๆนี้เพื่อให้เข้าใจความลึกลับของทวยเทพ ซึ่งช่วยพัฒนาพลังของเขาอย่างมากอย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินก็ยังดีกว่าเขา ว่านเจ้าอี้กล่าว เฉินอูเทียนกล่าวว่า เราเพียงแค่ฝึกฝนร่างกายที่สมบูรณ์ระดับย่อยเท่านั้นแต่จางลั่วเฉินมีร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุด นี่คือช่องว่างระหว่างพวกเราหากเจ้ามีร่างกายที่สมบูรณ์เจ้าอาจจะสามารถเป็นคู่แข่งกับจางลั่วเฉินในอนาคตได้ ว่านเจ้าอี้ส่ายหัวและพูดว่า ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างเรากับจางลั่วเฉินไม่ใช่ร่างกาย ตุ๋ม ผู้ฝึกฝนอีกคนหนึ่งตกน้ำ หลังจากผ่านไปยี่สิบลี้ มีเพียงจางลั่วเฉินและปรมาจารย์ซินซู่เท่านั้นที่ยังคงอยู่บนเรือสำหรับคนอื่นๆพวกเขาล้มเหลวทั้งหมด พระสนมวิญญาณเพลิงปีศาจรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ยังมีราชาเซียนครึ่งก้าวอยู่บนเรือข้างๆจางลั่วเฉิน ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้อีก โดยปกติแล้วเฉพาะผู้ที่อยู่อันดับคุณความดีขั้นเซียนเท่านั้นที่จะสามารถแล่นเรือได้ไกลกว่ายี่สิบลี้ในครั้งแรก มู่หลิงซีกล่าวว่า เขาเป็นเซียนจากโลกคุนหลุนน่ะปรมาจารย์ซินซู่เขาเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคก่อน เมื่อก่อนมู่หลิงซีได้แต่เงยหน้ามองปรมาจารย์ซินซู่ตอนนี้การฝึกฝนของนางไล่ตามเขาทันแล้ว และนางยังรับมรดกของเพลิงน้ำแข็ง แต่ปรมาจารย์ซินซู่ก็ยังดีกว่านางในหลายๆด้านหลิงเฟวี่กล่าวว่า กฎสายเซียนยังขาดอยู่ในโลกคุนหลุน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าประทับใจที่ปรมาจารย์ซินซู่สามารถไปถึงระดับนั้นได้ ต้องใช้ความเพียรและสติปัญญา การฝึกฝนของเขาจะเพิ่มขึ้นทันทีที่เขามาอยู่ในโลกสวรรค์หลิงเฟวี่ติดอยู่ในราชาเซียนขั้นที่หนึ่งตอนที่นางอยู่ในโลกคุนหลุน แต่หลังจากมาถึงโลกสวรรค์นางกลายเป็นราชาเซียนขั้นที่สองอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ใกล้จะกลายเป็นราชาเซียนขั้นที่สามแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่จะปรับปรุงการฝึกฝนเช่นนั้นในโลกคุนหลุน เฟิงเหยียนกล่าวว่า โลกคุนหลุนเป็นโลกขนาดใหญ่ลึกลับที่ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่โดดเด่นมากมาย พวกเขาเคยติดกับดักมาก่อนแต่ตอนนี้โซ่ตรวนของพวกเขาก็หลุดออกไปแล้ว ถึงเวลาฉายแสงของพวกเขาแล้ว หวังซูยี่หยันในขณะที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เฟิงเหยียนพูด หลังจากผ่านไป ยี่สิบสาม ลี้ ปรมาจารย์ซินซู่ไม่สามารถทรงตัวบนเรือแห่งความจริงได้อีกต่อไป และตกลงไปในมหาสมุทร แต่ผู้ฝึกฝนที่อยู่บนฝั่งก็ยังตื่นตาตื่นใจ จางลั่วเฉินยังคงเดินเรืออยู่ และเขาเห็นจอแสงอยู่ห่างออกไปหลายลี้ เขาไม่สามารถไประดับที่สองของเขตแดนมหาสมุทรได้ จนกว่าเขาจะผ่านม่านแสงนั้น ยิ่งเขาเข้าใกล้ม่านแสงมากเท่าไหร่ ลมและคลื่นก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น เกือบจะพัดจางลั่วเฉินและเรือแห่งความจริงของเขาออกไป จางลั่วเฉินยังคงปลดปล่อยพลังเซียนของเขา ปกคลุมเรือแห่งความจริงต่อไป เขาไปถึงหน้าม่านแสงสว่าง หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามเท่านั้น ทุกคนบนฝั่งประหลาดใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาได้เป็นอันดับหนึ่งในอันดับคุณความดีขั้นเซียนอ่ะ มีเพียงหนึ่งในหมื่นเท่านั้นที่จะสามารถไปถึงทางออกในครั้งแรกได้ มาดูกันว่าเขาจะอยู่ได้นานแค่ไหนที่ทางออก จางลั่วเฉินเงยหน้าขึ้นในขณะที่ควบคุมเรือความจริงของเขา หน้าจอแสงส่องประกายด้วยแสงของเซียน ไอพลังแสงเซียนสอดประสานกัน ก่อตัวไปในพลเซียนสวมชุดเกราะสีเงิน เขาโปร่งใสด้วยการฝึกฝนของราชาเซียนครึ่งก้าว เจ้าสามารถไประดับที่สองได้ ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะข้า เจ้าสามารถเลิกอาวุธของเจ้าได้แล้ว นายพลเซียนชุดเกราะเงินกล่าว จางลั่วเฉินไม่ได้วางแผนที่จะใช้กระบี่โบราณเฉินหยวน เขากระตุ้นเกราะโลหิตร้อยเซียนเพื่อปกปิดร่างกายของเขา และหยิบหินศักดิ์สิทธิ์สีม่วงออกมา ข้าต้องเตือนเจ้า ไม่อนุญาตให้นำหินศักดิ์สิทธิ์สีม่วงนั้นมาที่นี่ ข้าจะใช้พลังสามเท่าเพื่อต่อสู้กับเจ้าถ้าเจ้าใช้มัน นายพลเซียนชุดเกราะเงินกล่าว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ทัพเซียนที่เกิดจากแสงของเซียนจะฉลาดมาก จากนั้นจางลั่วเฉินก็เก็บหินศักดิ์สิทธิ์สีม่วงของเขาคืนและพูดว่า ข้าจะไม่ใช้อาวุธใดๆ ได้ แม่ทัพเซียนในชุดเกราะสีเงิน สร้างรอยประทับกำปั้นและปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ของเซียน พุ่งเข้าใส่จางลั่วเฉิน คลื่นที่โหมกระหน่ำในมหาสมุทร จางลั่วเฉินรวบรวมพลังเซียนของเขาทันที พยายามใช้กระบวนท่าฝ่ามือมังกรข้าวสาร เพื่อเอาชนะแม่ทัพเซียนในชุดเกราะเงิน อย่างไรก็ตาม เรือแห่งความจริงของเขาเริ่มสั่นอย่างรุนแรง ในวินาทีที่เขาเริ่มรวบรวมพลังเซียนของเขา ไม่นะ เขาเคยใช้ปราณเซียนของเขาเพื่อสร้างความสมดุลให้กับเรือแห่งความจริงก่อน แต่ตอนนี้เขาใช้ส่วนหนึ่งของพลังเซียนเพื่อใช้พลังฝ่ามือ เรือแห่งความจริงเริ่มสูญเสียการควบคุม ก่อนที่จางลั่วเฉินจะคิดกลยุทธ์ที่จัดการกับมัน เขาก็เกือบจะโดนพลังโจมตีจากแม่ทัพเซียนในชุดเกราะเงินแล้ว นอกเหนือจากรอยประทับฝ่ามือ คลื่นที่อยู่ใต้ตัวของเขาซัดสาดรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จางลั่วเฉินต้องควบคุมเรือแห่งความจริงของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ถูกโค่น จากนั้นเขาก็สร้างรอยประทับฝ่ามือที่อ่อนแอปะทะกับพลังโจมตีจากแม่ทัพเซียนในชุดเกราะเงิน ปั้ง แรงกำปั้นนั้นทำให้จางลั่วเฉินและเรือแห่งความจริงกระเด็นออกไป ในขณะที่เขากำลังจะตกลงไปในมหาสมุทรเขาก็รวมพลังเซียนทั้งหมดไว้ที่เท้าทันทีโดยยืนอยู่บนเรือแห่งความจริง ตุ้ม เรือแห่งความจริง จอดลงในมหาสมุทรอีกครั้ง และน้ำก็กระเพื่อมอย่างรุนแรงแต่จางลั่วเฉินก็ยังคงยืนอยู่บนเรือราวกับว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน แม่ทัพผู้สวมชุดเกราะสีเงินไม่ได้ให้เวลาจางลั่วเฉินได้คิดเขาสร้างกำปั้นครั้งที่สองและพลังของมันก็แข็งแกร่งขึ้น จู่ๆจางลั่วเฉินก็เกิดความคิดขึ้น ข้าสามารถใช้พลังสมาธิ เพื่อควบคุมเรือแห่งความจริงเพื่อต่อสู้กับนายพลเซียนในชุดเกราะเงิน จางลั่วเฉินปล่อยพลังสมาธิทั้งหมดเพื่อควบคุมเรือแห่งความจริง จากนั้นจางลั่วเฉินก็ใช้พลังเซียนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อสู้กับแม่ทัพเซียนในชุดเกราะเงิน ในขณะที่ใช้พลังที่เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเพื่อควบคุมเรือแห่งความจริง ตุ้ม จางลั่วเฉินถูกกระแทกอีกครั้งและแขนของเขาก็เจ็บ แม่ทัพเซียนในชุดเกราะเงินมีพลังและวิชาที่ดีกว่าจางลั่วเฉิน เขาต่อสู้ไม่เหมือนกับราชาเซียนครึ่งก้าวแต่เหมือนกับราชาเซียนที่มีประสบการณ์ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน